กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Y Entertain Award Special ในสัปดาห์นี้ครับ ต้องบอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยร่วมลุ้นร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้กับพี่น้องชาว Y ของเรานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผลโหวตคือกระหน่ำมากคือ ranking ลำดับเนี่ยเบียดกันมากๆเลยครับทุกคนอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำให้ดีในสัปดาห์นี้นะฮะร่วมลุ้นร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาว Y ของเรานะฮะผมและเรามาดูผลโหวตกันสัปดาห์นี้กันครับ Y Couple of the Year คู่จิ้นฟินเวอร์แห่งปี Y4 ฟีน เบกกี้ Y6 ลูกหมี ซอนย่า Y2 บอส โนอึน Y7 น้ำตาล ฟิล์ม Y10 ซี นุนิว Prince of Boy Love นักแสดงนำ Boy Love เจ้าเสน่ห์ B8 พีท วสุธร B3 ฟอร์ด ทิติพงศ์ B9 ภู กิตติน B5 โนอึน ณัฐรัตน์ B1 บอส ชัยกมล Princess of Girl Love นักแสดงนำ Girl Love พราวเสน่ห์ G5 จูน นันนิริน G8 น้ำตาล ทิพนารี G4 ฟรีน สโรชา G7 ลูกหมี ปัญญาพัฒน์ G3 ฟิล์ม ระชานันท์ Rising Star Couple คู่ชิปดาวรุ่ง R4 Enjoy จูน R9 โทมัส ก้อง R3 โบ๊ท โอ๊ต R2 อูอู เซฟ R6 เก่ง น้ำปิง Most Popular Y Novel นิยายวายยอดนิยม N8 รินไม่มีวันรัก N2 Harmony Secret ดีลลับฉบับเล่นเล่ N6 ข้ามฟ้าเคียงเธอ N4 The Boy Next World คนละกาลเวลา N7 เข็มจีราต้องรอด และในสัปดาห์นี้นะครับ ผลโหวตก็ไม่แพ้สัปดาห์ที่แล้วครับ ย้ำเตือนกันอีกทีหนึ่งนะครับผมช่องทางการโหวตสามารถโหวตได้ที่เว็บไซต์ yentertainaward.mcot.net/vote หรือช่องทางแอปพลิเคชัน EMOS ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 22 กันยายน และช่องทางการรับชมนะครับในวันที่ 23 กันยายนนะฮะทุกคนสามารถเข้ามาดูได้ที่ True Icon Hall Icon สยาม หรือช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook YouTube Yriety หรือง่ายๆนะฮะสามารถดูรีรันได้ที่ช่อง 9 MCOT HD ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไป มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ